ภาษาอีสานฝากต้อนพี่น้องเฮาเช้านี้ขอเสนอคำว่าขี้ทักแท่ ขี้ทักแท่เขียนขอไข่สระอีไม่โท ทอทหาร ไม้หันอากาศกอไก่สระแอทอทหารไม้เอก ร่วมก็แล้วอ่านว่าขี้ทักแท่ครับ ขี้ทักแท่นี่เป็นคำนาม หมายถึงไส้เดือนขนาดน้อย ตัวน้อยๆสีแดงๆนะครับ เอิ้นขี้ทักแท่ ขี้ทักแท่นี่คือกันกันล่ะครับกับไส้เดือนหรือว่าขี้แก่เดือนบางคนก็เอิ้นเด้แต่ว่ามันสิตัวน้อยกว่าแล้วก็สีค่อนข้างแดงนะครับ มันสิมักไปอยู่น้ำบริเวณที่มันจืดๆมันชุ่มมันชื้นหรือว่าตามขี้สีก แนวกินของมันนี่มักกินก้านพลูครับขี้ทักแท่นี่ส่วนมากสิเห็นอยู่นำหิมฝั่งแม่น้ำโขงเด้ยามน้ำขึ้นน้ำลงนะครับขี้ทักแท่จะเห็นเป็นดำๆอยู่ครับผู้ใดเบิ่งในเพจ Facebook ใน YouTube เนี่ยจะเห็นภาพอยู่เด้ขี้ทักแท่ที่ขึ้นมาเวลาน้ำพัดมาเนี่ยมันจะหัวมันจะโผล่เป็นดำๆขึ้นมาครับเอิ้นว่าขี้ทักแท่ว่าซั่นครับ ขี้ทักแท่ เป็นภาษาอีสานเอามาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษโดยดร.ปรีชา พิณทอง อังกฤษทองสัมฤทธิ์นำมาเว้าจาสู่พี่น้องเฮาได้ฮู้ทราบกันเอา